ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆที่แวะเข้ามา subscribe กดไลค์กดใจให้นะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเที่ยวเข้ามาไม่ขาดนะคะ ค่ะวันนี้จะขานชื่อเพื่อนนะบ่แม่นขานชื่อเฮ็ดบุญซ่องผ้าป่าได้นี่ขานชื่อเพื่อนกันเด้อคุณเกสรคุณไก่คุณไก่แล้วก็คุณส่งกำลังใจ คุณวินนี่เดอะพูแล้วก็มาอยู่ด้วยกับคุณ คุณส่งกำลังใจแล้วก็คุณวงศกร คุณบ้านสวนลุงมนสู้ๆเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะคุณน้องชิดน้องหมวยหวัดดีจ้าว่าซั่นอืมคุณซิดซี่นี่บ่ทักทายกันนะคะ คุณนิวัฒน์นะคะ ทักทายบายมือนะคะ คุณชีดชัยหน้าเท้านะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณหมวยชัยหน้าเท้าก็มาทักทายเติมกำลังใจให้เนาะเพิ่นก็ตกอกตกใจมีว้าวเนาะค่ะ เจอเจ้าบ้านสวยไปหมดนะคะคุณหมวยชัยหน้าให้สติกเกอร์มาเพื่อนเพื่อนให้ทั้งคอมเมนต์ทั้งสติกเกอร์มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณเทครับผมค่ะขอบคุณค่ะ คุณเทครับผมค่ะ คุณสุเมธชาแนลเสียงพินขอบคุณค่ะแวะมาส่งกำลังใจให้เนาะขอบคุณค่ะมาจอดคุยจอดทักอยู่ด้วยกันตั้งนาน ขอบคุณกำลังใจขอบคุณมิตรภาพจากเพื่อนๆเนาะคุณรีวายห้าศูนย์หนึ่งตัวแทนมวยชัยนาทาวน์คุณพริตตี้คุณพริตตี้คุณรีวายนะคะก็ทักทายคะกันไปเนาะคุณตัวแทนหมวยชัยนาทาวน์คุณรีวายน้องยูยี่น้องยูยี่กับคุณพี่จ๋าตัวแทนน้องยูยี่เอามันเลื่อนบ่ไปพี่น้องมันเลื่อนบ่ไปบ่มานะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ แวะมาส่งกำลังใจให้เนาะขอบคุณทุกท่านเลยเด้อค่ะ ขอบคุณสำหรับการมีปฏิสัมพันธ์โลกโซเชียลมีเดียขอบคุณชาวยูทูบเบอร์แล้วก็สายสายดันแล้วก็ช่องหลักช่องรองนะคะ ที่แวะมาเติมกำลังใจให้แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้กับ Chanisara channel ค่ะ เปิดบ้านที่ใดมีเพื่อนแวะเวียนเข้ามาเติมกำลังใจส่งกำลังใจให้อยู่ไม่ขาดสำหรับชื่อใครไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะเอ่ยชื่อตกหล่นไปขอ ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องขออภัยเด้อบางทีคอมเมนต์มันไม่โชว์นะคะ เพราะว่าเปิดบ้านนานเนาะไม่เปิดชั่วครู่บางทีคอมเมนต์ล่าสุดมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมล่ะขึ้นมาแทน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกมิตรภาพ ยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สด เป็นหนังสั้นหนังยาวนะคะการโพสต์ การมีปฏิสัมพันธ์เพื่อนเข้ามา ไม่ว่าจะตอนไลฟ์สดหรือย้อนหลังก็ยินดีรับทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่มาจอดอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่จอดทักทายจอดส่งกำลังใจ ขอบคุณมิตรภาพ ขอบคุณที่คุณบังเอิญผ่านเข้ามา หรือว่าคุณตั้งใจเข้ามาส่งกำลังใจให้กับ Chanisara เนาะขอบคุณได้หลาย Thank you so much ありがとうございますค่ะ ขอบคุณแห้งๆหลายๆเด้อ กำลังเลื่อนดูชื่อเพื่อนอยู่นะ ขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจให้กัน สุขีสบายดีสุขุสุคนค่ะขอบคุณที่แวะมาทักทาย ขอบคุณทุกข้อความ ขอบคุณทุกสติกเกอร์ ไม่มีอันไหนจะตอบแทนนอกจากความจริงใจ มิตรภาพที่มอบให้กับเพื่อนๆสุขุสุขคนนะคะ สิ่งดีๆที่เพื่อนๆมอบให้ Chanisara ก็ จะจำไว้จดจำไว้สานต่อมิตรภาพที่ดีที่เพื่อนๆมีให้กันเสมอมานะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กัน เปิดบ้านยามใดไม่เคยเหงานะคะ เพื่อนเข้ามาส่งกำลังใจให้ตลอดได้ ยี่สิบ ซับสไครบ์นะคะ วันนี้นะคะ ช่วงที่ไลฟ์สดของวันนี้เนาะ เปิดบ้าน สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องวันศุกร์สุขหรรษาสุขเบิดมือนะคะ